ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบทวิเคราะห์ค่าเงินหรือ Forex ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับ ก็ ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายกับเรานะครับก็อย่าลืมครับ สามารถ แอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้ และบนเมนู LINE แอดนะครับก็จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ นะครับ ก็ใครที่ รับชมกันอยู่ ครั้งแรก หรือเคยรับชมกันแล้วมารับชมกันแล้วอย่าลืมครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับแล้วก็ ใครที่สนใจ เข้ามาแลกเปลี่ยนมุมมองทัศนคติการเทรดบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ในกลุ่ม ของเรานะครับก็จะทิ้งลิงก์เข้ากลุ่มกันไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะครับหรือสามารถสอบถามข้อมูล เพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่บนไลน์ของเราได้นะครับเรามาในส่วนของ ค่าเงินกันบ้าง นะครับ มาในส่วนของค่าเงินกันบ้างก็ ในส่วนของยูโรนะครับจริงๆยูโรก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเอามาเป็นตัวช่วยอ่านดัชนีของ US ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะต้องทิ้งไม่ได้นะครับแล้วก็ค่าเงินตัวอื่นนะครับก็ มาเริ่มกันที่ในส่วนของยูโรในภาพสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ มีแรงซื้อเข้ามาครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่า มันยังไม่ได้เยอะมากพอจนกระทั่งบอกว่าเอ้ยฉันจะกลับมาแล้วนะในสัปดาห์นี้นะครับยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ก็เป็นสัญญาณที่แบบ ก็เหมือนทองคำอะครับอย่างที่บอกเอาเท่านี้ก็ดีแล้วนะครับได้เท่านี้ก็ดีแล้ว นะเพราะนั้นก็ถือว่า ก็ไม่ได้ถึงขนาดน่าเกลียดนะครับเพราะนั้นเรายังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นอยู่นะครับสำหรับ ยูโรนะครับคือ Euro USD นะครับหรือ EU นะเรียกง่ายๆว่า EU นะครับก็ราคาก็ปิดบวกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางขาขึ้นนะครับนะ มองภาพย่อยลงมาสักนิดหนึ่งนะครับในภาพของ Day สิ่งที่กังวลคือตัวนี้ครับ นะคือตัวนี้ สัญญาณเห็นไหมครับ มันพยายามขึ้นทุกวันครับแต่ก็ถูกทุบเช่นเดียวกัน ตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ลักษณะคล้ายๆทองเลย พยายามทุกวันครับโดนทุกวันครับไอตัวนี้แหละครับเส้นนี้แหละครับ นะ ติดอยู่ แต่เอาเป็นว่าครับเทรนด์นี้ครับนัยยะสำคัญนะเทรนด์นี้มาจากไหนเดี๋ยวใครจะสงสัยอีกนะครับก็เอาเป็นว่าผมเปิดให้ดูก่อนละกันจะได้ คลายความสงสัยว่ามาอย่างไงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นะซึ่งเราเทรนด์นี้เรา follow กันมานานละ ก็ต้องรอดูว่าไอตัวนี้จะรับอยู่ไหมนะถ้ารับอยู่นะครับราคา rebound กลับมาได้ก็ซัดกันยาวๆครับ 1.22 เป้าเดิมนะครับราคาเดิม ยังลุ้นตรงนั้นอยู่แต่ว่า ความกังวลก็มีครับมีในส่วนนี้ครับที่มันถูกขายขึ้นมาถูกขายถูกขายแต่ว่า ฟางเส้นสุดท้ายคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นคือเมื่อกี้ผมให้ดูแล้วว่าฐานมันมาจากตัวนี้นะครับฐานมันมาจากตัวนี้ ถ้าตัวนี้หลุดคือจบกันทุกอย่างสำหรับการที่มุมมองเป็นขาขึ้น ที่เราตามกันมาเป็นปีๆจบครับ วางกันใหม่สำหรับเทรนด์นี้คือจะถูกล้างนะครับ ไม่ใช่แล้ว แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใหม่ไปหาเทรนด์กันใหม่ นะครับซึ่งเทรนด์ตอนนี้ที่คาดการณ์กันเอาไว้เนี่ยคือเทรนด์รองคือเทรนด์ย่อยตัวนี้นะครับคือ sideway down ไม่ใช่ลงยังไม่ถึงกับลงแต่เป็น sideway down ครับคิดว่าถ้าเกิดหลุดมาก็จะมาติดตัวนี้ก่อนและราคาจะ rebound ซื้อถูกแรงซื้อกลับมาแถวนี้ครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับกลยุทธ์กันสักนิดหนึ่งคือโซนนี้อาจจะเป็นโซนซื้อครับโซนนี้อาจจะเป็นโซนขายครับอันนี้ก็จะต้องรออีกครั้งหนึ่งนะครับรอให้ภาพมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งก่อน ว่าถ้าหลุดไหมถ้าหลุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับแต่ตอนนี้ณชั่วโมงนี้ยังไม่หลุดเรายังให้ทิศทางของขาขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาย่อมาเกิดสัญญาณกลับตัวเข้า buy ได้ครับ SL แถวนี้ออกมาครับนะเป้าหมายคือ 1.22 ครับด้านบนนะหรือถ้าเกิดใครเอา safe safe หน่อย 1.20 ขายกันออกมาก่อนได้ครับ นะอันนี้เป็นเป้าสำหรับภาพรวมในสัปดาห์หน้า ของ EU นะครับถ้าหลุดนะผมพูดเผื่อไว้ให้ถ้าหลุดก็มาล่างนะครับ นะรับล่างแถวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นหลุดมาระยะไม่ได้ไกลมากอย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้ามา short ละกันอาจจะรอมาลึกๆแถวนี้หาจังหวะเข้าซื้อแล้วก็ SL แถวนี้ จะดีกว่านะครับเพราะคิดว่าราคาจะ sideway ใน cycle นี้ครับ นะ อันนี้จะเป็นมุมมองของ EU ครับมากันที่ UJ ครับ UJ ก็ เทรนที่เราวางกันไว้ยังเอาอยู่นะครับยังเอาอยู่แล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาปิดบวกครับจริงๆเป็นสัปดาห์แรก มั้งที่ปิด ไม่ใช่สัปดาห์แรกสิก็เอาเป็นว่ามันปิดขึ้นมาโซนสูงแล้วกัน คือห่างไกลจากความกดดันที่แบบโอ้โหถ้าเกิดใครได้ตามเรานะกดดันตลอดนะครับ UJ นี่กดดันเราตลอดคือลงต่ำตลอดนะครับลงต่ำตลอดแบบคือล้วงจะแบบ จะหลุดให้ได้นะครับจะหลุดให้ได้ตลอดเลย อันนี้เป็น จริงๆเป็นน้อยครั้งที่ปิดสัปดาห์แล้วแบบปิดสูงขนาดนี้มีสัปดาห์หนึ่งคือสัปดาห์นี้ครับที่ปิดได้สูงนะแต่อันนี้ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่ปิดขึ้นมาได้สูงเช่นกันนะครับเพราะนั้นต้องติดตามครับว่า ปิดสูงมาตรงนี้นะครับสัปดาห์หน้าจะดันขึ้นไปได้ไหมนะครับเป้าเราอยู่ที่112นะครับที่เราติดตามกันอยู่นะ112ยังเป็นเป้าเดิมอยู่นะครับเพราะนั้นจังหวะราคาย่อลงมาสามารถที่จะหาจังหวะเข้าซื้อบายครับแล้วก็ SL ตรงนี้ออกแต่ราคาทิ้งอยู่ห่างแบบนี้อาจจะไม่ได้จังหวะเข้าซื้อนะครับแต่ว่าไปใช้ในภาพของ4ชั่วโมงไล่กันแทนละกันให้เทรนด์ตัวนี้เอาไว้ครับแต่เทรนด์ตัวนี้จะถูกใช้งานได้ก็ต่อเมื่อราคาตัวนี้วิ่งแล้วก็ break high ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับหรือราคา อาจจะมีการตั้งฐานแถวนี้ปรับตัวแล้วเบรกแถวนี้ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้เทรนด์นี้เอาไว้ฝากเอาไว้แต่ว่าเดี๋ยวยังไงในภาพของรายวันเราจะไปอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าราคามันไม่ไปอย่างที่เราคิดครับสมมติราคาเบรกลงมาก็มารับกันแถวๆนี้ buy แล้วก็ SL แถวนี้ออกนะครับแต่ถ้าเกิดหลุด low ลงมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตในรายวันกันให้นะครับอ่ะมากันที่ส่วนของ AU ครับจริงๆ AU เป็นตัวที่น่าสนใจผมบอกว่า น่าสนใจเลยเพราะอะไรครับราคาปิดขึ้นมาสูงถึง 50% เนี่ยไหมครับเป็นตัวเดียวที่ถูกเทขายมาจากตัวของข่าว ช่วงประกาศดอกเบี้ยแล้วถูกซื้อกลับมา ได้สูงที่สุดนะครับ AU สูงที่สุดครับ สูงถึง 50% เพราะนั้น มีโอกาสที่ราคาจะปิดบวกกันได้ต่อเนื่อง AU น่าลุ้นครับ เอ้ยแล้วมันมีคนสงสัยเอ้ยแล้วมันไม่ไปทางเดียวกันไปด้วยกันเหรอคือมัน ต้องบอกงี้ว่า AU GU EU หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะเห็นว่า ถูกทิ้งท้ายถูกเทท้ายด้วยสกุลที่เป็น US ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับรวมถึงทองด้วย แนวโน้มภาพรวมใหญ่ๆมันไป คลึงๆกันคล้ายๆกันนะครับ มันก็มีโอกาสครับที่แบบตัวหนึ่งวิ่งแล้วตัวหนึ่งเป็นไซด์เวย์ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นถ้าในมุมนี้อาจจะตัวอื่นอาจจะไซด์เวย์แล้ว AU วิ่งก็เป็นได้นะครับเพราะนั้นไม่ต้องไปถึง มันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆหรอกครับถ้าเหมือนกันเป๊ะๆก็เทรดตัวเดียวจบ <laughs> นะครับมันมีความคล้ายคลึงกันดีกว่านะครับอย่าไปถึงขนาดแบบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับสำหรับ AU นะปิดมาแบบนี้มีโอกาสที่จะปิดบวกกันได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าในภาพของ รายวันเป็นที่น่ากังวลเช่นกันนะครับแต่ว่าราคาทำ new high ขึ้นมาทุกวันทุกวันนะครับแต่ว่า ก็ดันตัวสูงขึ้นนะก็วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยังปิดไม่สวยเท่าไหร่นะครับอาจจะยังมีความกังวลที่แบบจะถูกขายลงมาบ้างนะครับถ้าเกิดขายลงมาแต่ยังไม่หลุดเทรนตัวนี้ครับยังสามารถเข้ามาซื้อได้นะครับอันนี้ในภาพวันนะแล้วก็ SL ตัวนี้ออกนะแต่ คือถ้าเกิดว่าลงมาแล้วเราซื้อเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าในภาพ week มันเป็นภาพบวกอยู่นะครับเพราะนั้นลงมาลึกๆแล้วรอให้จบ week ครับว่าจบ week แล้วราคาจะกลับมาปิดบวกต่อได้ไหมนะครับซึ่งถ้าเกิดแบบจากภาพของแท่งเทียนวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์อาจจะมีจันทร์อังคารถูกเทขายออกมา วันพุธอาจจะมีแรงซื้อกลับ นะครับพุธพฤหัสศุกร์อาจจะซื้อกลับเข้ามาจนแบบเป็นสัญญาณคือภาพ week ถัดไปเนี่ย week ที่จะถึงเนี่ยมันควรจะบวกไง นะเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับ ที่ราคาจะแบบ ถูกขายลงมาบางส่วนนะครับจากภาพวันจะถูกซื้อกลับด้วยภาพ week อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมอง AU ของเรานะเพราะฉะนั้นถ้าย่อมา หาจังหวะเข้าได้ครับนะแต่ถ้าเกิดหลุดก็อย่างที่ผมบอกครับ cut ครับฟางเส้นสุดท้ายของขา buy ทั้งหมดแล้วนะ เพราะนั้นหลุดลงมา cut แล้วเดี๋ยวค่อยหาตั้งหลักกันใหม่แล้วค่อยหาจังหวะเข้าเล่นนะครับโดยที่ถ้าเกิดหลุดลงมาตอนนี้เทรนด์ long ที่เรามองกันเอาไว้คือตัวนี้ครับ แต่ยังไม่ได้เล่น 100% นะเพราะนั้นรอให้มันตัดลงมาเราอาจจะใช้เทรนด์นี้เป็นหลักแล้วครับเพราะนั้น cycle ของมันจะอาจจะกลับมาตรงนี้เพราะนั้นเราค่อยกลับมา short กันฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหลุดนะแต่ว่าไว้ค่อยว่ากันหลังจากที่มันหลุดละกันตอนนี้ยังไม่หลุดยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นนะครับสำหรับ AU มากันที่ส่วนของ GU ครับ GU เป็นจังหวะสัญญาณที่ไม่น่ารักเอาซะเลยนะครับ วีคปิดมาแบบ ถูกขายมาช่วงปลายสัปดาห์ ซึ่งถ้าภาพมาแบบนี้เนี่ย ผมกลัวว่าราคาจะลงมาตรงนี้ก่อน อาจจะลงลึกกว่าชาวบ้าน อันนี้โอกาสเป็นไปได้สูงนะครับตัวอื่นเนี่ยเอาเป็นว่าถ้า GU พักลงมาตัวอื่นนี้แบบถึงขนาดหลุดได้เลยนะครับหลุดเทรนด์ได้เลยนะเพราะนั้นต้องระวังต้องติดตามกันสักนิดนึงแต่ว่าปิดมาไม่สวยครับนะเพราะว่า ปิดมาไม่สวยแบบนี้ใครที่มีไม่ควรมีออเดอร์ buy อ่ะไม่ควรมีออเดอร์ buy ติดไว้ครับรอราคาฟอร์มตัวตั้งฐานแล้วค่อยกลับมาดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝั่ง sell แนะนำไหมยังไม่แนะนำครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ที่เป็นทิศทางขาขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเทรนด์ทิศทางขาขึ้นอยู่นะรอจังหวะเล่นกันดีกว่านะก็ย่อยภาพลงมาดูกันสักนิดหนึ่งครับเนี่ยครับจังหวะลงมาติดครับเพราะฉะนั้นคาดว่าราคาจะ sideway รอ channel ตัวนี้ครับ อันนี้กรณีไม่หลุดนะอันนี้ภาพในกรณีไม่หลุดอาจจะแบบแทงลงมาแล้วแบบ sideway แถวนี้ติดแล้ว ถ้าเกิดราคาแบบเบรกกลับมาเนี่ยแหละครับจุดที่น่ากลับเข้ามาเล่น หรืออาจจะกระชากลงมา เลยแล้วแบบ ไปแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ GU แรงครับต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะ เพราะนั้นยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นแต่ว่าอาจจะยังไม่จบการพักฐานรอบนี้นะครับอันนี้เรามองว่าเป็นการพักฐานนะ ไม่ได้มองว่าลงนะครับการพักฐานรอบนี้ยังไม่จบ เท่านั้นเองนะเพราะนั้น ต้องรอดูครับว่าจะจบตรงไหนฟอร์มตัวตรงไหนแล้วค่อยกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มากันที่ UCAD ครับ UCAD เป็นตัวหนึ่งที่เราพักเทรดกันมาช่วงสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ และเราก็เฝ้าติดตามกันมาเหลือเกินครับการยกตัวขึ้นมานะครับเพราะว่าช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ติด low นะครับติด low week นะซึ่งราคาถูกซื้อกลับมาครับ และ ถูกเทขายกลับลงมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับขา sell นะครับแต่ว่า ฟอร์มยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับฟอร์มยังไม่ดีเท่าไหร่ทำไมล่ะก็สัญญาณ week มาแล้วใช่ครับสัญญาณ week มาแล้วแต่สัญญาณ day ยังครับรอ day นิดนึงครับ day ลงมาเมื่อวันศุกร์จังหวะไม่สวยเท่าไหร่ครับนะเพราะนั้นอาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในช่วงสัปดาห์หน้า ในช่วงกลางๆสัปดาห์หาจังหวะเข้า short กันแถวๆนี้จะดีกว่านะครับหรือถ้าเกิดว่า เป็นไปได้เลยคือราคาพักฐานขึ้นมารอการกลับตัวอันนี้จะดีมากครับ กลับตัวลงมาแบบนี้แล้วมาเข้าซื้อมาเข้าขายมาขายกันแถวนี้ดีกว่าแล้วไล่ราคากันลงมาที่120เลยครับ ก็คือโลเดิมนั่นแหละ นะครับเพราะนั้น ใจเย็นๆครับคือถ้าเกิดแบบใครมาติดตามช่องเราบางทีเฮ้ยอึดอัดว่าจังหวะเมื่อไหร่จะได้เล่นเดี๋ยวเปลี่ยนคือเรารอไล่ตอนที่มันมีเทรนด์นะครับช่วงนั้นแหละช่วงโกยของเรา นะครับเล่นกับเทรนด์ปลอดภัยกว่านะครับไม่ต้องกังวลแบบว่าเอ้ยจะโดนลากนู่นนี่นั่นนะครับเพราะนั้น แม้ว่าสัญญาณ week มาครับโอกาสที่จะปิดลงมาแถวๆนี้มีครับ เป็นไปได้นะครับอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาเดี๋ยวไปหาจังหวะไล่กันในภาพวันอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ก็ยังมองว่า UCAD จะยังมีโอกาส ลงได้ต่อเนื่องนะยังเป็นทิศทางลงอยู่นะครับ มากันที่ GJ นะครับ GJ เราเป็นตัวที่พักเทรดอยู่แล้วตอนนี้ก็ยังพักเทรดอยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดอ่านในมุมของสัญญาณนะครับในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะปิดบวกได้ต่อเนื่องครับคืออาจจะไปเอาเป้า156ที่เรามองอยู่นะครับคือเป้าระดับวีคนะแต่ว่าเราแนะนำว่าชะลอการเทรดหรือหยุดเทรดกันไปเพราะว่า ราคาเข้ามาอยู่ในโซนที่แบบค่อนข้าง overbought มากๆนะครับซึ่งถ้าเกิดราคา overbought แบบนี้มันเกิดเทขายออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งไม่คุ้มเสี่ยงกับการเทรดหรือการเข้าไปเสี่ยงนะครับเพราะว่า SL เนี่ยถ้าเกิดมองเทรนแล้ว SL มันก็อยู่โซนล่างทั้งนั้นล่ะไม่คุ้มครับเป้าเอาแค่นี้ SL ขนาดนี้ไม่น่าเล่นครับอยู่เฉยๆดีกว่าครับ นั่งดูไปกำกระสุนไว้แน่นๆนะครับรอราคาลงมาแล้วแบบเฮ้ยไม่ไปเว้ยไม่ผ่านเว้ยกลับมาครับแบบนี้กลับเข้ามาซื้อแถวนี้แล้วกลับมาเอา156กันหรือเอาสักระดับราคาเดิม155ก็ได้ครับ เท่านี้ก็ ผมว่ากำไรเป็น 10% แล้วเหมือนกันนะครับรอนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งรีบแบบกระโดดเข้ามารอจังหวะสัญญาณก่อนเพราะ GJ เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเหวี่ยงแล้วแรงนะครับเพราะถ้าเกิดไปโดนจังหวะเหวี่ยงจังหวะวิ่งอาจจะเจ็บตัวกันได้นะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ ครบถ้วนนะครับใครที่ชอบบทวิเคราะห์ของเราหรือสไตล์การวิเคราะห์ของเราแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ หากใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้กันมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ สนใจแลกเปลี่ยนพูดคุยมุมมองทัศนคติการเทรดต่างๆนะครับรวมถึงมุมมองของบทวิเคราะห์ สามารถเข้ากลุ่มเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่สนใจรับชมบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์แบบสดๆนะครับก็ทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครับหรือใครที่สนใจที่ดูย้อนหลังติดตามรายวันนะครับก็จะเป็นคลิปกันมาให้ ในทุกๆวันนะครับบน YouTube ของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่บทวิเคราะห์หน้าขอบคุณครับ